สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสุผู้สุคนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องเหน่งวังเจ้าครับ ครับในคลิปนี้ครับในคลิปนี้กสิพาท่านผู้ชมครับ ตามหาแนวทางนะครับเนาะแนวทางเลขเด็ดดังทางภาคอีสานครับในคลิปนี้ครับกสินำเสนอสำหรับแนวทางนะครับเนาะแนวทางเลขซองเลขวิ่งซอง500,000นะครับเนาะเลขวิ่งซอง500,000ครับที่พังไทยสารเขาก็ให้ความสนใจกับเลขวิ่งครับ วันนี้ก่อนจะเบิ่งแนวทางนี่ก็เบิ่งกับบรรยากาศนี่แหละครับบรรยากาศสายน้ำล้นนี่แหละครับ บรรยากาศสายน้ำล้นเข้าเจ้าก็กำลัง มาเนาะครับเนาะต่างคนกำลังสิมาเบิ่งน้ำน้ำกำลังสิขึ้นเรื่อยๆครับน้ำกำลังขึ้นเรื่อยๆเนาะครับเนาะ น้ำกำลังขึ้นเรื่อยๆเข้าเจ้าก็มา หาปูหาปลากันแล้วครับแอดถ่ายจากมุมสูงนะครับเนาะถ่ายมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเบิ่งครับ ครับอย่าเว้าหลายห่างนะครับเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลาอย่าเฮาไปเบิ่งแนวทางนำกันเลยครับ ครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกท่านผู้ชมครับสุภูคนเราครับเด้อผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับจังใดทั้งช่องก็เป็นแค่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะครับเนาะบ่สนับสนุนครับไม่สนับสนุนให้ท่านผู้ชมครับเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นครับสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับจังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะฝากกดติดตามไว้นะครับเนาะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเด้อสิบ่พลาดแนวทางดีๆครับแนวทางดีๆเลยได้ดังที่ทั้งสองนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับ จากสถิติเก่านะครับเนาะจากสถิติของเลขซอง เลขซอง500,000นี่ครับเลขซอง500,000เลขซอง500,000นี่จะเป็นเลขวิ่งสายบนนะครับเด้อซอง60,000เป็นเลขวิ่งสายล่างครับ เลขวิ่งสายล่างนะครับเนาะแอดก็ได้ลงให้แล้วครับในคลิปที่แล้วนะครับเนาะสำหรับเลขวิ่งล่าง ในคลิปนี้เป็นเลขวิ่งบนครับ จากสถิติที่เคยลงมาครับกะสิคือกันครับกะสิเข่าแน่หลุดแน่เข่าแน่หลุดแน่ครับอยู่กับดวงเฮาและโอกาสของเฮานะครับเนาะแต่ท่านผู้ชมครับ FC เพิ่นก็ขอมาหลายครับขอเลขวิ่งซอง500,000ซอง60,000ครับ ถ้าได้มากกับมันนำเสนอให้ท่านผู้ชมครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับเด้อ ก่อนเข้าพรรษานี่ถือมาตลอดครับถือมา4 5 6งวดถือก็ถืออยู่นะครับเนาะแต่ก็มาหยุดเข้าพรรษาครับหยุดเข้าพรรษามา เพิ่นมาให้เมื่อกี้ครับงวดวันที่1กันยาเนี่ยครับ1กันยา65นะครับ หลุดครับ9กับ6กับพี่น้องครับ9กับ6นะครับเนาะหลุดครับ เลขออกไปที่332ครับเลขเก้าไปอยู่ข้างหน้าหมดครับเลขเก้าไปอยู่ หลักแสน หลักพันหมดครับ ถือว่าหลุดเนาะครับเนาะเลขซองครับ อันนี้ก็มานำเสนอให้ท่านผู้ชมคือเก่าครับท่านผู้ชมอยากรับชมรับฟังเนาะครับเนาะสำหรับแนวทางเลขซอง500,000ครับงวดวันที่16กันยายน2565ครับนี่มันก็ให้มาแล้วครับเนาะสำหรับแนวทาง เลขวิ่ง ซองบนนะครับเนาะซองบน500,000ครับเพิ่นให้มา6กับ4ครับพี่น้องครับ6กับ4นะครับเด้อให้มา6กับ4ครับ6กับ4เน้นไปที่6ครับเน้นที่6นะครับเนาะจะมาหรือเปล่านะครับเนาะเน้นไปที่6ครับ จะมาหรือเปล่าครับ6กับ4มาตัวนะครับเนาะมาตัว2ตัวมาตัวบนครับ จับคู่ให้คือ068ครับ068กับ68กับ08เนาะครับเนาะสำหรับเลข วิ่งซองบน500,000ครับ จับคู่ให้เลข3ตัวเม็ดเดียว068 2ตัวคือ68และ08ครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่เขามารับชมรับฟังใหม่เนาะครับเนาะ ทำความเข้าใจสำหรับเลขซองครับสำหรับท่าน FC เก่าที่เคยติดตามมาตั้งแต่ซองเหน่งวังยาวคนเดิมนั่นสิครับเขาเจ้าอาจจะฮู้นะครับเนาะ เพราะว่าทางแอดทางช่องนี่สินำเสนอเกี่ยวกับเลขวิ่งครับสำหรับซองครับเลขวิ่งซองเพราะว่าเลขวิ่งนี่เลขจับคู่ก็มีเข้าบ้างครับเข้าบ้างหลุดบ้างครับก็แล้วแต่เฮาถ้าชื่นชอบเฮาก็ลงทุนหยิบจับลอตเตอรี่ลงทุนเลขที่ว่าเพิ่นให้ไว้เนาะครับเนาะที่จับคู่ครับ แต่ทางช่องก็นำเสนอเป็นเลขวิ่งเนาะครับเนาะเลขวิ่งที่ว่า2ตัวมาตัวเนาะครับเนาะวิ่งบนครับ ถือว่า กระเดินดีเข้าดีแล้วครับเลขวิ่งซอง500,000กับ60,000ครับ แต่บางงวดก็หลุดเหมือนกันครับบางงวดก็หลุดบางงวดก็เข้าแต่ว่ามันเข้าหลายก็หลุดนะครับ เข้าหลายก็หลุดเพราะว่าเพื่อมี FC สายเลขวิ่งนะครับเพิ่นชอบชื่นชอบครับเพิ่นก็ติดตามมา เลขซอง500,000กับซอง60,000ครับเขาเจ้าชอบเอาไปวิ่งครับชอบวิ่งนะครับเนาะเขาเจ้าเคยมีโชคมีลาภนำครับเขาเจ้าก็ติดตามมาครับก็เลยมานำเสนอครับพอเขาเจ้าปล่อยมาแล้วครับ เนี่ยครับสำหรับแนวทางครับมานำเสนอให้ท่านผู้ชมครับสำหรับแนวทางเลขวิ่งซอง500,000นะครับเนาะ กะย้ำอีกครั้งครับย้ำอีกครั้งครับสำหรับเลขวิ่งซอง500,000ครับให้ท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับเนาะจากสถิติครับสถิติงวดที่แล้วงวดเดียวมันหลุดครับแต่ว่าแอดบอยบาลงครับแต่นี่มันทำสถิติเป็นงวดแรกครับนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมฟังครับสำหรับเลขซองบน500,000ครับให้ไปที่6กับ4ครับ6กับ4เน้นไปที่6ครับ มา1ตัวนะครับเนาะ2ตัวมา1ตัวบนครับ ส่วนเลขคันจับคู่ให้คือ068และ6808ครับ เลขวิ่งซองนี่ เลขวิ่งเลขซองก็คือมี2ตัวนะครับเด้อ6กับ4ครับ เลขวิ่งซองนะครับเนาะ ส่วนเลขประกบคู่เพิ่นจับให้ครับส่วนเลขซองมี6ตัวคือ6กับ4แค่นั้นครับเน้นไปที่6ครับผู้ใดชื่นชอบ ในตัวใดครับบางท่านก็ชื่นชอบไปที่61 62 63บางคนก็ชื่นชอบ61บางคนก็ชื่นชอบ63นะครับเนาะบางคนชื่นชอบ62ครับกลับไปได้ถือว่าไปได้นะครับเนาะ เลขที่ว่าติด6ครับ เนี่ยครับ ท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อกันเริ่มครับกันเริ่มครับสำหรับเลขวิ่งซ่องบนนะครับเนาะซอง500,000ครับแคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อ ผู้ใดมีตัวใดเอามาประกบกับมาประกบเบิ่งครับ เพื่อมีโชคมีลาภกับเลขซ่องเพิ่นครับ ส่วนเลขซ่อง 90,000กะยังขั้นมานะครับเนาะถ้ามาก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมรับชมรับฟังครับส่วนเลขลับวงในก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายวันที่หวยออกครับน่าจะเป็นวันที่16ตอนเช้าครับ น่าจะเป็นตอนนั้นนะครับเนาะกำลังรับชมให้ท่านผู้ชมรับชมฟังครับในเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าเลขเขาเจ้าสิเขาอยู่ว่าเตาเปล่าครับสำหรับเลขลับวงในครับถ้าว่าอยากพลาดผู้ใดเขามารับชมฟังว่าอยากพลาดก็อย่าลืม กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ YouTube มันจะส่งคลิปไปเบิ่งครับถ้าไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กดติดตามมาซื้อแต่ไม่กดกระดิ่งด้วย คลิปจะบ่แจ้งครับบางท่านว่าเลขเส้นนี้ถือ เลขเส้นนี้เขาคือว่าเห็นบ่เห็นครับเพราะว่าถ้าไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่เห็นครับถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเราจะเห็นนะครับเนาะจะเห็น นี่ครับสำหรับแนวทางวันนี้ครับมานำฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะ จะได้ทุกคนครับกะพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อพิจารณาเบิ่งครับสำหรับแนวทางครับเลขก็มีทั้งหลุดมีทั้งเขาครับในทั้งช่องครับเป็นแชร์สื่อกลางนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเนาะได้ขอบคุณสุผู้คนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับในช่องแนวยาวครับจะได้ทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สุขคนครับเดินทางไปไหนกับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะหยิบจับยังกับเป็นเงินเป็นทองครับมีโชครับวันที่ 16 กันยายน 2565 สู่ผู้สุขคนนะครับเนาะในคลิปนี้ก็ ฝากไว้สำนี้ครับคลิปหน้าพอไหมครับขอสวัสดีครับ